สวัสดีครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมภพรอดอัมพร คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒขอแสดงความยินดีกับนิสิตที่คาดว่าจะจบการศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 ในทุกสาขาวิชา ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 378 คน รุ่นนี้เป็นรุ่นเกียร์ 26 ซึ่งจะประกอบด้วยสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าจำนวน 84 คน สาขาวิศวกรรมเครื่องกลจำนวน 61 คน สาขาวิศวกรรมเคมีจำนวน 38 คน สาขาวิศวกรรมโยธาจำนวน 46 คน สาขาวิศวกรรมอุตสาหการจำนวน 41 คน สาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์จำนวน 40 คน สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์จำนวน 44 คน สาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์จำนวน 24 คน นิสิตรุ่นนี้ที่กำลังจะจบการศึกษาในยุคการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ที่เรารู้จักในนามของโควิด -19 ระลอกที่ 2 ทำให้การจัดการเรียนสอนในรุ่นนี้เป็นแบบระบบที่ใช้แบบออนไลน์ ทั้งในการสอนการสอบ ซึ่งทำให้พวกเราต้องมีการปรับตัวตามแบบ New Normal ซึ่งเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง เหล่านี้ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้พวกเราต้องปรับตัวต่อสถานการณ์ ทั้งด้านในการใช้ชีวิต ด้านการเรียนรู้และวิชาการต่างๆ เป็นธรรมดาของชีวิตที่คนเรามักได้เจอปัญหาและอุปสรรค แต่ทั้งหมดนั้นล้วนเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งจะทำให้นิสิตมีมุมมองในเชิงบวก หรือ positive thinking ในการที่เราสามารถปรับตัว การพัฒนาตนเอง การเรียนรู้อย่างยั่งยืนในอนาคต กระผมขอฝากความรักและความผูกพันที่มีต่อคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒให้อยู่ในความทรงจำของนิสิตเสมอ ตลอดระยะเวลาที่ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษา และพัฒนาตัวเองอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าต่อนิสิตทุกคน เปรียบเป็นตัวแทนของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและเมื่อพวกเราเป็นนิสิตที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาออกไป ก็จะเป็นตัวแทนที่จะออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับคณะและมหาวิทยาลัยเพิ่มยิ่งขึ้นไป สุดท้ายนี้อาจารย์ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการพัฒนาต่อตัวเอง ต่อไปในภายภาคหน้า ขอให้ได้งานที่ดีเป็นที่พึ่งพาของครอบครัว ขอให้มีความสุขและมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของตนเองและครอบครัว พร้อมทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีนะคะ วันนี้ขาดอาจารย์เบ เอาแล้วก็บอกทำไม พอแล้วแค่นี้แหละ
ยินดีกับนิสิตทุกคนนะครับ
ค่ะยินดีด้วย
เดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสาม
นับยังอ่ะนับยัง
เอาใหม่ไม่ได้
หนึ่งสองสามแล้วยกมือนะคะ
โอเค
ยกมือไง